สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผมวันนี้มานวดเหยื่อกันนะครับผมมานี่ ความหนืดนะครับผมไม่ต้องสืบนะครับผมนี่ หนืดมากนะครับผม อยู่น้ำแน่นอนนะครับผมน้ำมานะครับผมอ่าน้ำมาปลาก็เริ่มมาตามน้ำนะครับผมนี่ครับเหยื่อ ตกปลากดเกษตรฮันเตอร์นะ มาดูเนื้อเหยื่อกันนะครับความเนียนความ เรียบเนียนนะครับผมมา นี่ฮะ เนื้อเหยื่อนะดู ลักษณะความหนืดของมันนะครับผมหนืดหนืดมากจริงตัวนี้นะ อาจจะบีบออกถุงยากสักหน่อยนะครับผม ขอแนะนำให้เอาไปอุ่นไฟสักหน่อยนะครับ <laughs> อุ่นไฟให้มันเหลวๆสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้นะ เหยื่อค่ายอื่นมีแต่แช่ตู้เย็นใช่ไหมเหยื่อเกษตรฮันเตอร์นี่ต้องอุ่นไฟนะครับผม
พูดเล่นเดี๋ยวลูกค้าเอาไปอุ่นจริงๆเหรอ
คุณเล่นคุณเล่น ไม่ถ้าถ้าเกิดมันมันหนืดมากเกินไปมันบีบออกยากอ่ะเอาไปตากแดดสักเล็กน้อยนะครับผมได้ได้ได้ ให้มันอ่อนตัวลงนิดนึงนะ ว่ามันหนืดมากเข้มข้นจริงๆนะจริงเข้มข้นมากเลยนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวเจออุณหภูมิที่ต่ำกว่านี้เอ้ยที่มากกว่านี้เดี๋ยวมันก็อ่อนลงเองแหละ
ดู เข้มข้นมากเลยนะเนี่ยเนื้อล้วนๆนะครับผม
ใช่
แล้วเหยื่อของเกษตรฮันเตอร์เนี่ยไม่มีคัดน้ำนะ ชุดใหม่ๆมานี่ผมเน้นเน้นมากเลยเรื่องน้ำน้ำในกระบวนการผลิตเนี่ยคือพยายามจะรีดน้ำออกให้หมด เอาเป็นแบบเนื้อเน้นๆเลยนะครับผม น้ำจะแบบ ไม่คัดเลยแหละ นะผม ตรงนี้นะเข้มข้นมากนะครับผม เข้มข้นมากกับปั้นหอคอยงาช้างได้เลยเนี่ย ครับ นะครับผมอ่ะ จัดไปนะครับเหมือนเดิมนะครับมีส่งตลอดนะ เดี๋ยวเซ็นเตอร์ไม่หมดนะครับผม สั่งได้ทั้งปีนะครับผมสักหน่อยก็ตรงกับช่วงหน้าฝนของภาคใต้แล้วนะครับผมแล้วก็เหยื่อเกษตรฮันเตอร์ไม่มีส่วนผสมของหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมเอาเกียรติของผมเป็นประกันเลยนะครับไม่มีหมูนะครับไม่มีส่วนผสมของหมูนะครับผม นี่ถ้าเป็นอาหารก็ผ่านฮาลาลนะ นะครับผมนะครับแล้วก็วัตถุดิบนะครับผม ใช้แบบเกรดคนกินเลยนะครับผมไม่ ไม่แบบว่าอ่า สะอาดนะครับผมเกรดคนกินเลยอะมาทำให้ปลาเนี่ยเพราะว่า เหยื่อนะครับผมปลากิน นะครับผมแล้วคนก็กินปลาอีกทีนึงนะ นะครับผมนี่เกรดคนกินเลยนะเอามาให้เนี่ยนะครับผม จัดไปนะครับผมไม่มีส่วนผสมของหมูนะอย่าลืมนะพี่น้องมุสลิมนะครับผม นี่ สวยงามนะครับผมนี่ความหนืด ดู ความหนืดนะครับเนี่ย หนืดอย่างเงี้ย สุดยอดไหมล่ะ สายปั้นมือหรือว่าจะเป็นเกี่ยวเบ็ดแบบใช้ตะขอนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับผม ถามว่าอยู่น้ำไหมก็อยู่นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะ อยู่นะเนี่ย ปั้นครับโอ้โหดูเหนียวหนึบเลยครับผม เหยื่อจะทำหน้าที่ของมันเองนะเวลาเอาลงน้ำไปปุ๊บนะครับผม เพราะว่าอะไร หนึ่งก็คือเหยื่อเนี่ยถึงแม้จะเหนียวอย่างนี้นะ น้ำเนี่ยจะเย็นกว่าใช่ไหมพอไปเจออากาศเย็นมันก็จะ มีความหนืดเพิ่มขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะแล้วก็มีละลายน้ำเป็นบางส่วน นะครับผมจัดไปครับผมถุงละร้อยรวมส่งเกษตรฮันเตอร์คือเก่า